Hello welcome have room have condom have เอ วาย
มองอยู่ทุกวันไปลงเจ้าแฟนชาวบ้าน
สภาพเยี่ยมสิดอกหน้าแบบมึงอะไปล้างจานอีเหี้ยแล้วมึงมาถามกูเลยอีดอกมึงก็สั่งไปสิอีเหี้ย
เอา
รายการกู้ไปคือรายการที่จะพาพี่หญิงลีไปเป็นทุกอย่างที่อยากเป็น กินทุกอย่างที่อยากกิน เที่ยวทุกที่ที่อยากเที่ยว และกู้จะพาพี่หญิงลีไปที่ไหนหาทำอะไรกดติดตามกด subscribe รอไว้ได้เลยจ้า
ถึงแล้วล่ะค่ะอีเทป
ถึงแล้วแม่ใจเย็นๆแม่อย่าวีน
นี่ มึงจะพากูไปไหนดิ
เอาก็นี้ไงแม่เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินกันพี่หญิงลี
โอ้ ย ปิ่งลี่อีง้อ
โอเคค่ะฮองเฮาปิงลี่วันนี้แม่หญิงลีเรารับบทฮองเฮาปิงลี่นะน้องนะไม่เป็นแล้วพระมหาเทวีเจ้าเพราะว่าวันนี้พี่หญิงลีจะมาเป็นอาหมวยนะเยาวราชหนอ
เออ โอ้ โอ้ย
แม่แล้วแม่อยากกินอะไรเนี่ยวันนี้
โอ้ยยังไม่รู้เลย
อ่ะโอเคนั้น
โอเค
นั้นเราเดินไปเรื่อยๆนะแม่เนาะอ่าโอเค
เดินไปเรื่อยเรื่อยโอเค
แม่หญิงลีมาเยาวราชเป็นครั้งที่สองใช่ไหมอ่า
เออครั้งที่สองค่ะ
เพราะว่าส่วนมากแม่หญิงลีจะไปเดินแต่ตลาดนัดห้วยขวางนะเพราะว่าเยาวราชไม่มีต่อผม
นะคะ โอ้ย กูจะตอบของกับมึงเอง
อ่า
นะคะอ่ะไปค่ะ
โอ้แต่ว่าวันนี้สวยนะ
กูก็เป็นลูกคนจีนแถวนี้ไง
ว่าไม่ โอเคแม่
เออ
number one มากแม่ถ่ายรูปกันไหม
เออถ่ายรูปดีกว่า
มุมดีมากเลยแม่ number one สุดโอ้ยดูเป็นอาหมวย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณมากค่ะ
อ่า
เยาวรุ่นไง สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักมากค่ะ
อ่าโอเค
โอ้ยสวัสดีค่ะยังจำกันได้โอ้ยประทับใจมากโอ้ยอีเทป
อ่ะ
กูอยากจะกินอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
สักอย่างนี้คืออะไรเนี่ยใจเย็นๆนะ
วะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
新年好
โอเค ชื่อนี้ใช่ไหม
新年
แปลว่าอะไร
新年新年 Happy Happy New Year New Year Happy New Year
อ๋อ Happy New Year โอเค
新年新年好。
โอเค Happy New Year ค่ะ โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เนี่ย จะกิน
โอ้ยน่ากินนะแม่
หวานเจี๊ยบเลย
หนึ่งร้อยบาท โอเค
เอาจ่ายเองเลยแม่
อีเหี้ย
อย่าวีนแรงอายคน
สันดานโง่
อ่า โอเคแม่เนี่ย
อ๋อ
อ่า
ได้ค่ะ
นี่นะคะร้านข้าวเหนียวมะม่วง ชุดละหนึ่งร้อยบาท
โอเคค่ะ
อ่า รู้จักพี่หญิงลีด้วยไหมคะ
พี่หญิงลีเหรอคะรู้จัก
อ่ารู้จัก
มหาเทวีเจ้าเนาะเออ
จ้าค่ะรู้จักที่นี่มันคือหนูก็นึกไม่ค่อยออกแต่แต่จำหน้าได้
โอเค
ก็ยังเหมือนเดิม
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าแม่อวย อวยยศเลย อวยยศเลย
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่เยาวราชค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ
เจ๊ก
ข้าวเหนียวีมะม่วงเจ๊กีนะคะขอให้ข้าวเหนียวมะม่วงของร้านเจ๊กีเนี่ยปังโปรเยสืบไปค่ะ
อ่า
แล้วก็เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเรานะคะ มาช่วยอุดหนุนข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊กีค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะขอก่อนหน่อยโอ้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขนะคะ
อุ้ยแรกใจเต้นแรงแต่ไม่นึกว่าอีได้เจอแม่
โอเค นะคะ ขอให้มีความสุขนะหลงนะ
เจอตัวจริงแล้วนะ
โอเคค่ะได้ค่ะ นัมเบอร์วันค่ะ โอเค อ่านะคะ วันนี้มหาเทวีเจ้านะคะ เรามาเดินเยาวราชนะคะ โอ้ยนะคะ ให้การต้อนรับดีมากวันนี้มาขายอะไรคะ
อะไรแม่
อ่าขายนมหมีขายดีไหมคะ ช่วงนี้เงียบๆเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเยาวรุ่นที่ติดตามเพจวีนอยู่ตลอดจนถึงคนเมืองทิพย์เรานะคะ มาช่วยอุดหนุนกันหน่อยค่ะนะคะ ร้านยำลูกชิ้นปลาร้านสาวน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ตามป้ายเลย
แม่หนูหลักอยากกินลูกชิ้นปลาสั่งสั่งดูไหม
อ่ะ
สั่งเอา
แล้วมึงมาถามกูเหรออีดอกมึงก็สั่งไปสิเออ
เอา เอาชุดเล็กค่ะ เอาชุดเล็กหนึ่งชุด
โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าใจดีมาก แล้วก็หล่อสวยกันทุกคนค่ะ เอ
เออต่อหน้าอวยรับหลังสาบหรือเปล่าแม่
อ กูไม่นิสัยแบบมึงอีเหี้ย
โอเค อย่าวินเลย
เออ โอ้ยลูกชิ้นดูสิ ดูสิคะลูกชิ้นเขาเด้งมากค่ะ แล้วก็สดมากเอา
ลูกชิ้นเด้ง เด้ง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 
เออ
อันนี้เขาทำอะไรให้กินอยู่แม่
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไง
สั่งลูกชิ้นทอด
อีนี่สั่งลูกชิ้นเขา
หิวแล้วหรอ
เออ
หิวแล้ว
วันนี้เราต้องกินทั้งเส้นนะ
ต้องกินทั้งเส้นสิ
โอเค
เออ
เออ
เพราะว่าเจ้าของร้านทองมาเดินดูที่
ใช่
เปล่ามาเก็บค่าเช่า
โอ้ย
แม่มาชิมกันไหมอ่ะ
โอ้ยนี่
หกสิบบาท
เอาเอาเงินนั้นน่ะจ่ายเขานะ
อืม
โอ้ยอร่อย
น้ำจิ้มคือแบบ โคตรดีเลยอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากชิมไหมชิมไหมป้อนให้เอาไหมอ้าวตากล้องกินจริงนะคะเออ
อร่อยมากค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ
อร่อยมาก รสชาติดีอ่ะ
รสชาติดีมากนะคะเรามาสั่งนะคะมะพร้าวปั่นกันค่ะคอยดูว่าอร่อยไหมนะคะปังไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะป้อนให้ตากล้อง
โอ้ยไม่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 
แม่หนูจะป้อนให้ตากล้อง
คนนี้กูจอง
จองเก่ง
เออ
นั้นหนูก็คนนี้ก็แล้วกันจบ
คนนี้ก็ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะป้อนให้ตากล้อง
เออ ไม่ได้ไม่ได้
สั่งไว้ไม่เอาหรอ
เออเอา
มาค่ะน้องซอ
ไม่ได้
แม่แล้วอะไร
เออรอไม่ได้นะทำผิดผีไม่ได้
น้องซอหิวน้ำลายแตกหมดแล้วแม่
กินไอ้อื่นไม่ต้องกินของมึง
โอเคอ่ะ งั้นก็กินเองเลยสิคะ
อ๋อหิว
อุ้ยมะพร้าวปั่นเป็นยังไงบ้างพี่หญิงลี
เยี่ยมมากอร่อยแล้วก็มีความหอมของมะพร้าวนะครับเลิศมากค่ะ
เล
เออ
ย
เอา โอ้ยสุดหล่อ เล่นดนตรีเล่นเพลงรักพี่ไข่นุ้ยเป็นไหม
แม่ลองให้น้องก็ฟังก่อนสิ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
ได้ไหม
ได้ไหมคะอ๋อไม่ได้
เออ
เอาเพลงสมัยใหม่ก็ได้เออ เมียน้อยเมียหลวงอะ ได้ไหม
เพลงอะไรแม่เมียเมียน้อยเมียหลวง
เอา มึงยังไม่รู้จักอีกเหรอ
อ่าแม่หนูก็ไม่รู้จักล่ะ
เอาแป๊บหนึ่ง
น้องก็บอกว่าแป๊บหนึ่งแม่ใจเย็นๆแม่เดี๋ยวน้องก็ชกหน้าเอา
ชกหน้าอีนี่เลย เอาเลย
มองอยู่ทุกวันไปลงเจ้าแฟนชาวบ้าน โดยที่รู้
ตัวฉันน่ารัก
คนน่ารัก
เออ มึงด้วยเออ
ขอบคุณมากนะ
เอาแม่ไม่ให้ซองน้องเหรอ
เอาเรียกซองมาให้หน่อยเร็ว
เออ
อ่า นะคะอ่าค่ะ โอเคเอาค่ะสุดหล่อ อายุเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดปีครับคนนี้
เรียนที่ไหนคะ
อุปกรณ์วิทยาครับ
อ๋อขอให้ตั้งใจเรียนนะลูกนะขอให้เป็นคนดีสี่เมืองทิพย์ตลอดไปค่ะ
บ๊ายบายนะคะลูก
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอ้ยแม่เจ้าลูก ไม่กล้ามองน้องเขาเยอะนะเดี๋ยวน้องเขามาตีเอา มังกรหล่อกว่า
อี
อะไรอ่ะ
แหมมองคนอื่น หล่อยิ่งกว่าผัวเองนะอีดอกไปกับกู
อ่ะโอเค แม่อย่าทวีแรงไม่อายคน
อ๋อเพิ่งมาอายเหรอกูนึกว่าอายไปตั้งนานแล้ว
แม่เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันดีอ่ะหนูเริ่มหิวอีกแล้วนะเนี่ยพี่หญิงลี
โอ้ เริ่มหิวก็จัดไปเลยสิคะ
อ่ะแม่เดี๋ยวเดินดูก่อนใจเย็นๆ
โอ
ใจ้เย็นๆนะคะ
ย ค่ะสลามอะไรกุมค่ะ โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะโอ้ยนะคะเยาวรุ่นของเรามานั่งทานแบบชิลมากแล้วก็หน้าตาเบิกบานมากนั่งรออะไรลูก นั่งกินขนมเจ้าหลวงคะ ครับผม โอ้ยต้องเป็นเจ้าหลวงของเมืองทิพย์คนต่อไปแล้วเนี่ยโอ้ยหน้าตาอิ่มเอิบ่มาก
แม อย่าเที่ยวแกงน้องเขาแรงเดี๋ยวน้องเขาตีเอา
โอ้ย
ดี
นะคะกูไม่แกล้งค่ะคือพูดจริง
อ่ะโอเคแม่แม่อยากกินอะไรต่อไปเราไปหาของกินกันดีกว่า
เออ นะคะขอให้กินอิ่มๆนะคะโอเค ไปต่อค่ะเนี่ยน้ำนางเอกใครกินมั่ง เออสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะน้ำนางเอกค่ะน้ำผลไม้ปั่นนะคะโอ้ย
เปิดน้ำทับทิมให้แม่ทานเลยค่ะ แม่ทานแล้วจะได้ปังปุริเย่ทานแล้วจะสวย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะนะคะ
เอาแม่
ปังมาก
อวยยศให้
ทานแล้วคุณแม่จะ
ร้าน อ่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
โอเคค่ะออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านคุณโอนะคะแล้วก็นี่ค่ะน้ำผลไม้ของคุณโอนะคะเป็นน้ำผลไม้คั้นสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยกให้เป็น number one ของเมืองทิพย์ค่ะปังปุเรซื่อไปค่ะ ขอบคุณคุณโอมากค่ะโอ้ยอีทิพย์ นึกขึ้นได้ กูก็กูอายุสิบแปดปีอยากจะได้ของเล่นเนี่ย
ว่า อ่ะได้เลยแม
โอ้ย่
โอ้ยแม่นี่ นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
มังกรสิ
ว้ายตายละแม่ อยากได้มังกรจังเลยอ่ะ
เออเนี่ย วันนี้นะคะเรามาได้ของเล่นนะคะประจำเยาวราชของเราค่ะ
ก็คือมังกร
นะคะ มังกรค่ะมังกรนี้ไม่ใช่ผัวอีทิพย์นะคะขอบอกเลยไปเลยค่ะ
อ่ะไปอุ้ยแม่อยาก
มาก
อยากกินกุ้ยช่ายอ่ะอยากกินกุ้ยช่าย ขอกุ้ยช่ายหนึ่งถ้วยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาทาน อะไรเนี่ย
กุ้ยช่าย
เกิดมาเป็นลูกคนจีนไม่เคยกินกุ้ยช่ายค่ะนะคะ
ภาพน้อง
สภาพเยี่ยมสีดอก
แม่อย่าวีแรงแม่อายคน
เออขายโง่บ้านเราไม่มีหรอกมากินหน่อย
เป็นยังไงบ้างรสชาติดีไหม คะแม่
เหมือนกระโปะบ้านเราเลยค่ะ
เหมือนอะไรนะ
กระโปะ
กระโปะก็คืออะไรอ่ะ
หนังจีนทอดไงโง่
อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะนี่อะไรอ่ะ มะจ่าง มะจ่างไม่เคยกิน โอ้นะคะ
โอ้ยเป็นเอฟ
อุตส่าห์ให้ทานอีกแล้วโอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ซี อ่า
เขาบอกว่าบ้าจ่างเออไม่เคยกิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ค้าขายได้ดิบได้ดีนะคะออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้านะคะวันนี้นะคะมาอยู่ที่ร้านบ้าจ่างนะคะนี่ค่ะนะคะบ้าจ่างตลาดพลูนะคะเจ้าเก่านะคะตอนนี้เจ้าเก่าก็ว่ากันไปแล้วแล้วก็คนขายชื่อจริงขอให้คนขายของเรานะคะขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าค่ะตังปริเยซื่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่อวด อวยยศหน่อยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ปั่นจีนยักษ์ค่ะ
ปั้นจีบยับอ่ะ
ปั้นจีบยักษ์เอาหนึ่งชุดค่ะหวายคนปั้นหล่อมากเลยนะ
ไม่ค่อย
มัวแล้วเบาๆหน่อยกุลสตรีดอก
เออแอลพ่อค้าแล้วหนึ่งน้อง
เออต้องแอลสิอันไหนอร่อยสุดน่ะ
อร่อยทั้งอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับ
อร่อยทั้งสองอย่างเนาะ
ครับผม
โอ้ย
ไอ้ปั้นจีบนี่มันคล้ายๆกับขนมจีบใช่ไหมคะ
เป็นขนมจีบต้มครับเป็นจีบโบราณครับ
อ๋อ อ๋อขนมจีบโบราณนะน้องนะอ่าโอเค
เอาหนึ่งชุดเนาะ
อันนี้จะเป็นพริกโฉกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ค่ะใส่เลยก็ได้อุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะอ่ะแม่มาแล้วค่ะปั้นจีบเมื่อกี้ที่เราสั่งมา
ใส่เลยเนาะ ทานไปเลยสิคะ
พี่กินกุ้งไม่ได้อ่ะเพราะพี่เพิ่งไปทำหน้ามาอดเลยเสียดายมาก โอ้ยน้ำลายแตกอะดูสิน่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก ได้ใจมากเลยอ่ะ
สงสารลูกในท้องจังเลยนะแม่พาลูกมาตลอนตลอนเนี่ยพี่หญิงลีอย่าวีนแรง
ดูเหี้ยมเหรออีดอก
อ่ะอย่าวีนแรงโอเค อ่าได้แล้วแม่ ขอบพระคุณค่ะ เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติก็โอเคค่ะกลมกล่อมดี
ดีไหม
ไปค่ะเราไปกันต่อ
อืมอร่อยมาก
อืม
โคตรอร่อยเลยอ่ะหญิง
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
หอยจอกุ้ง
หอยจอกุ้ง
โคตรอร่อยเลยอ่ะทีแรกกะว่าจะไม่กินกุ้งนะแต่นี่ดีที่ว่ามันเป็นหอยจอแบบ อ่าเนื้อกุ้งคงจะปริ อ่าเนื้อเนื้อกุ้งคงจะปริมาณไม่เยอะมากก็เลยอ่ะลองชิมดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าน่ากินมากหอมมากฮัลโหล Welcome Have room have condom have เอ วาย เรามาเดินเยาวราชกันแล้วสิ่งที่แม่อยากกินที่สุดคืออะไรแม่หญิงลี
หูฉลามค่ะ
ฮะอยากกินอะไรนะ
หูฉลามหูฉลามหูฉลาม
แม่อยากทำน้องโอเคแม่หญิงลีอยากกินหูฉลามใช่ไหมอ่ะ
เออ
นั้นไปเลยแม่เดี๋ยวหนูพาแม่ไปกิน
ไปเราไปกินหูฉลามกัน
หูฉลามกันเลยค่ะ Let's go
หูฉลามอยู่เบื้องใด เดินไปเดินมาก็จะถึงหรือยังอีทิพ
นี่ไงแม่เนี่ยถึงถึงแล้วเนี่ยแม่
แม่ทานอะไรคะ
จะนั่งตรงไหนดีจะ
ดูเมนูก่อนค่ะ
จะมาทานกับพ่อปลา
สรุปว่าแม่จะกินอะไรหูฉลามนะ
ใช่ค่ะมีหูฉลามค่ะแม่
เออนี่แหละโอเค
อ่ะเอาหูฉลามอ่ะ
อีทิพย์เหลือเงินเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ไงแม่เนี่ยหนูกำลังนับอยู่ก็คือสั่งไปเมื่อกี้คือสั่งกระเพาะปลาเพิ่ม งบหนึ่งพันน้องวันนี้อ่ะพี่หญิงลีสั่งหูฉลามแล้วก็พี่สั่งกระเพาะปลาเพิ่ม จะพอหรือเปล่า แล้วก็ผักกระเฉดใช่ไหมผักผัก อ๋อแล้วก็หนูสั่งสองอย่างแม่มีกระเฉดกับกระเพาะปลาแล้วก็แม่สั่งหูฉลามใช่ไหม หนูเหลือเงินอยู่ประมาณ สี่ร้อย ก็น่าจะพอนะ นะสมมติว่าไม่พอแม่ก็ล้างจานเลย
หน้าแบบมึงอะไปล้างจานอีเหี้ย
แข็งแรงมาก
เป็นได้แค่ขนมอีดอก
ใจเย็นหูฉลามมาแล้วแม่ แม่ น่าทานมากเลยอ่ะ แม่มาเดี๋ยวหนูตักให้เลย
ตักไปเลยสิคะ
เป็นครั้งที่สองใช่ไหมที่แม่กิน
เออ
อุ้ยแม่มีเนื้อปูด้วยอ่ะเห็ดหอมอุ้ยน่าทานมากอ่ะแม่ ชิมดูเลยค่ะ
โอ้ยเลิศนะคะมันมันโอ้ยไม่รู้นะแต่ว่าอร่อยอ่ะค่ะ
อุ้ยมีกระเพาะปลาด้วยแม่คือทีแรกอะน้องนะพี่อะ จะไม่กินแล้วนะอาหารทะเลนะแต่เห็นแบบหูฉลามกับกระเพาะปลาเพราะว่าพี่อะเพิ่งทำหน้ามาได้เจ็ดวันหมอบอกว่าให้หยุดอาหารทะเลแต่ว่าเห็นกระเพาะปลาแล้วอดใจไม่ไหวน้องก็กินไปเลยสิคะ
ก็กินไปเลยสิคะ
อ่า
กระเพาะปลาปังมาก
อู้
ดูเห็ดสิคะ
หูฉลามน้อง ยอมหน้าเน่านะน้องนะเพื่อที่จะได้กินหูฉลามใครจะไปต้านก็ไม่มีเนี่ยแม่เอาอีกไหมเนี่ยหูฉลามเลยนะ แพงมากเลยนะถ้วยเนี้ย แม่เอาอีกไหม
มึงกินไปก่อนเถอะ
เอาแม่แม่เอาถ้วยมา
กินไม่คุยเลย
ตักให้ หิวน้องสรุป
อร่อยปะแม่
อร่อยมากค่ะ นี่อีเจฟ
รสชาติยังไงอ่ะ
ว่า
รสชาติก็มันกลมกล่อมเนาะบอกไม่ถูกเพราะไม่เคยกิน มันมัน
กรึบกรึบนะแม่เนาะ
มันมันกรึบกรึบค่ะเออ
อ่า
นี่เหรอเขาเรียกว่าหูฉลาม
ใช่แล้วค่ะแม่
อยู่มันหูหมูเลย
เกี่ยวแล้วกับหูหมูแม่
ฉลามมาก่อนไหม
ไม่
ก็คือว่าปกติแล้วพี่หญิงลีกินแต่น้ำบูดูนะน้องนะ
มึงเหรออีเหี้ย
อย่าวีนอย่าวีนแรงแม่
พาผัวไปแดกอื่นแต่แม่มึงกินน้ำบูดูอยู่เรินบ้า
อย่าวีนแม่คนอร่อยมากเต็มสิบให้ร้านน่ะที่สุดเลยร้านนี้แม่เอากระเพาะปลาไหมแม่ต้องกินนะแม่โคตรอร่อยเลยกระเพาะปลาอุ้ยน่าทานมากเอาค่ะ
โอเคค่ะ
แม่หญิงลี
ขอบคุณค่ะ
สรุปบอกว่าไม่กินอาหารทะเลน้องนะกินหูฉลามกระเพาะปลาแล้วหนึ่งสรุปพรุ่งนี้ตื่นมาหน้าเน่าน้อง สภาพนะ
แต่ว่าไม่รู้นะกระเพาะปลากับหูฉลามเนี่ยที่ทานมาแล้วน่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เออเลิศอย่าเพิ่งรีบอิ่มมีอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มีผักกระเฉดแม่ต้องลองทานดู signature มากเลยนะเนี่ยอุ้ยน่าทานมากเลยแม่
ตั้งลงเบาๆอีดอก นะ
ใจเย็นๆอุตส่าห์ตักให้กินแล้วก็ยังวีนน้อง
ขายโง่ เออต้องวีนสิมึงเนี่ย พอแล้วค่ะเยอะแล้วเนี่ย เขากินเป็นทั้งก้อนนี่เลยค่ะ อืม
ถามถาม
ขายยังไงเจ้าค่ะห่อละยี่สิบทำไม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าขอซองหน่อยค่ะแม่ให้ไปให้หมดเลยนะคะขอให้ลูกตั้งใจเรียนแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนดีสี่เมืองทิพย์นะคะขอให้ได้รับราชการโตขึ้นไปขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ
ถามน้องให้หน่อยว่ารู้จักแม่ไหมเคยเห็นแม่ในสื่อโซเชียลไหมค่ะ
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นใช่ไหม
เคยครับ
อ่ะบอกชื่อหน่อย
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
number one ค่ะเย้ เอฟ ซี สมัยนะคะขอให้มีความสุขแล้วก่อนหน่อยนะก่อนหน่อยขอให้มีความสุขค่ะ โอเค
อ๋อนี่ค่ะ
จ้า
เดินทางดีๆจ้า
เอีย แดกอยู่ได้เมื่อไหร่จะเสร็จ
ใจะเย็นๆแม่อย่าเสียงดังเกินแม่นะ
เป็นได้แค่สนม โอ้ นี่
แม่ค่ะ
อร่อยถึงกับอีนี่กินไม่หยุดเลยเหรอ
อร่อยไหมแม่
โอ้
มาหาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ แม่จะมาหาบ่อยๆแต่อีนี่ไม่รู้
เอา
เออ นะ
แม่วีแม่ทิพย์เร็ว วีให้หนูฟังหน่อย
ออกไปอีสัตว์เออลูกมาเก็บตังค่ะเนี่ยกี่บาทคะ
คิดหกร้อยบาทพอค่ะแม่
หกร้อยบาท
เงินเหลืออยู่ สามร้อยแปดสิบแม่ล้างจานค่ะ
กูจะให้มึงล้างจานอีเหี้ยเนี่ย
แม่อย่าวีน
นะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะลูกนะคะขอให้มีความสุขค่ะ
ไว้สาค่ะ
ไว้สาค่ะ
กินนะคะหนึ่งสองสาม
ขอให้ขายดิบขายดีนะทองพญา
ค่ะ
นะคะอย่าไปแตะต้องตัวมันโลกไม่ค้านต้องตลาด วาย วาย โอ้ยพักก่อนพักก่อนเรื่องดูกี
แม่ผู้ชายคนนั้นได้มาก
โอ้ยได้มากเหรอ วายชื่ออะไรคะ ชื่อไหว
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะคะ
อีเหี้ย
แม่อย่าวี
เดี๋ยวกูจะตบนะอีดอกนี่
แม่นั้นแฟนเขาหรือเปล่าอะแฟนแฟนใช่ไหมคะเป็นแฟน
ไม่ น้องสาวค่ะ
ว้ายเป็นเพื่อนกันแม่
เออ ไว้วันนี้พาเพื่อนหน้าตาดีมาด้วยเหรอคะโอ้ นะคะ เห็นมา
แม่พ่อขา
เจ้าหลวง
สวัสดีค่ะ
ขายดิบขายดีไหม
ชื่อเล้งน้องเล้งน่ารักมากเลยอ่ะ
อีเหี้ยเอามานี่
น้องเล้งช่วยถอดแมสให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
เออ เห็นไหม
เทสหนูมากเลยอ่ะ
อีเหี้ย แสดงความไพร่ออกมาอีดอก
โอเค
เขาขายอะไรเนี่ยเก่าลาสค่ะ
ให้แม่ชิมเร็วให้
ขายอยู่ขายอยู่นานหรือยังเนี่ย
อ่าเปิดมาได้ปีเดียว
อ่าเพราะฉะนั้นไหนพระมหาเทวีเจ้าไหนลองทานดูสิ ปังไม่ปัง
อ่า
ป้อนไม่ได้หรอ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะแค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้วลูก
จ่ายตังค์ให้น้องเขาด้วยแม่
อีเหี้ย จ่ายค่าเยี่ยมเหรออีดอก
แม่อย่าวีนเลย
โอเค ขอบคุณมากนะลูกนะ
บ๊ายบายนะคะน้องเมย์ขอบคุณค่ะ อ่า let's go ค่ะ
โอ้ยพ่อค้าร้านเมื่อกี้หล่อมากอีทิพย์
แม่แล้วที่สำคัญนะแม่นะหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่อย่ามากอดหนู
กูไม่ได้กอดเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้แม่เอี้ยวมือจะมากอดเอวหนูแล้วคนก็นึกว่าหนูเป็นผัวเมียแม่
กูกระชากไง
ไม่ได้เดี๋ยวคนแถวนี้เขาเข้าใจผิดนะแม่นะว่าหนูมีผัวแล้ว
เยี่ยมึงไม่ดูหน้าตาเลยเนาะอีดอก
พูดถึงนะเมื่อกี้เราไปกินกระเพาะ
ไม่ต้องมาเคาะมือกู
กับหูฉลามแม่ชอบไหม
ชอบ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสมาก
อร่อยมากเลยนะ
ใช่
นี่ชอบกินอ่ามีผักกระเฉดมากน้องโคตรอร่อยเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างอร่อยมากแล้วก็นะคะพ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองมากแถวนี้นะ เอออ่ะรายการกู้ไปของเรานะคะก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะที่จะจบรายการแล้วเพราะฉะนั้น ขอให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขอให้ปราศจากโควิดนี้ขอให้หายไปเร็วๆ เศรษฐกิจของเราจะได้ฟื้นฟูกลับมาใช้ชีวิตกันแบบตามเดิมค่ะ แล้วก็ขอให้เศรษฐกิจไทยเจริญมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ
เออแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ
กู้ไปนะคะ
กู้ไปอย่าลืมกดซับอะไร
แล้วก็ กด subscribe กดติดตามนะคะ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ รายการกู้ไปจะได้ทำรายการ อี พี ต่อไปขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็ก่อนจะจากไปนะคะ ขออวยพรเป็นภาษาจีนค่ะ
ตรุษจีนใช่ไหม
เพราะวันนี้มาในเทปจีนนะคะ
ซินเจียอะไรแม่ อ่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวชัยค่ะ
เจียยุยซินนี้หัวชายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วอ่างเปาพวกหนูอ่ะ
ค่อยเอาไปคืนสิ
ไหนอ่างเปาถ่ายดีเดี๋ยวถ่ายอ่างเปา
ไม่มี ไป
ไหนอ่างเปา
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงตรุษจีนไม่มีให้ลูกให้หลาน
ไม่มีสิ ให้เขาไปหมดแล้ว
ให้ผู้ชายหมดเลยเหรอ
เออไป
โอ๊ย